หรือว่าตรงนี้เนี่ย UTOTY ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 12 คนนะทุกคนนะครับในนี้เนี่ยจะมีอยู่ 12 คนนะถ้าเกิดว่าเราได้ครบ 50 แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาลุ้นนะครับใน 12 คนเนี่ยว่าจะออกเป็นใครนั่นเองนะครับผมแล้วก็ จากการคาดเดานะถ้าเกิดว่าไม่คลาดเคลื่อนอะไรนะครับ 12 คนที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับก็
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30%ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,250 เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่อง thawewot Channel ด้วยก็แล้วกันนะครับ
เอาละครับผมนะก็กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยกันละกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านเลยนะครับผมนะแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปหาแต้มนะครับแล้วก็โทเค็นต่างๆนะครับผมนะที่จำเป็นนะครับในภารกิจรอบนี้นั่นเองนะครับผมนะว่ามันจะต้องใช้แต้มอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมก็จะอธิบายตามที่ผมเข้าใจแล้วก็ได้ไปคำนวณมาผมนะเพื่อเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะครับอาจจะมีบางจุดนะครับที่อาจจะยังไม่ได้คำนวณหรือว่าอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับผมก็นะเพื่อมาเจอในคลิปนี้นะครับผมว่ามันจะมีอะไรตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าข้อมูลของผมเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ฝากนะครับผมคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแชร์ในส่วนของผมก่อนก็แล้วกันนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับร้าน InBack นะครับผมก็ได้ทำการนะครับอัปเดตราคาใหม่นะครับผมนะแล้วก็เพิ่มแพ็คนี้มาด้วยนะครับผมนั่นก็คือแพ็คของเอ็มบัปเป้เนาะแล้วก็การ์ด103บวกนั่นเองนะครับราคา30 บาทนะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับราคา121 บาทนั่นเองนะครับผมหรือว่าใครที่จะเหมาแพ็คนะครับก็150 บาทเท่านั้นเองนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากบอกว่ามาจากช่อง thawewot Channel ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการหากันเลยนะครับผมนะแต่ว่าเล่าเท้าความกันก่อนสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะว่ารอบนี้เนี่ยนะฮะแต้มแล้วก็โทเค็นนะครับที่จำเป็นในภารกิจในรอบนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยนะครับโทเค็นเนาะแล้วก็แต้มนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าไอ้รูปลูกศรอันเนี้ยนะครับผมนะที่จำเป็นในรอบนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปหาเนาะแล้วก็ ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปประกอบให้ด้วยนะครับว่าถ้าเราทำครบทั้งหมดหรือว่าเราหามาจนครบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะว่าเราจะได้เท่าไหร่บ้างนั่นเองนะครับใน56วันเนาะเพราะว่ามีเวลาทำภารกิจเนี่ยนะครับอยู่ทั้งหมด8อาทิตย์เนาะหรือว่า56วันนั่นเองนะครับแล้วก็อีกแต้มหนึ่งที่จำเป็นกับภารกิจนี้ก็น่าจะเป็นแต้มของตรงนี้หรือเปล่านะครับผมเนี่ยนะครับแต้มโทเค็น Prime นั่นเองเนาะนะครับที่ว่าใครจะมาเอาไอคอน Prime เนาะแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าสายฟรีเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็สาย pass เนี่ยจะได้หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะอันนี้น่าจะเป็นการที่ไปเติมเพิ่มนะครับถึงจะได้เนาะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับถ้าใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาแต้มกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมมาที่หน้าแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะและที่แรกนะครับที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือตรงนี้เลยนะครับล็อกอินประจำวันนะทุกคน ตรงล็อกอินประจำวันตรงนี้นะครับก็เห็นได้เลยนะครับว่าวันแรกเนี่ยได้10นะครับวันต่อมานะครับได้20นะครับแล้วก็วันที่6เนี่ยจะได้อีก40เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่70ละนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเอา70ไปคูณ8นั่นเองนะครับทุกคนนะเพราะว่ามัน8อาทิตย์เนาะนะครับเราก็จะได้70เนี่ยนะครับเราก็จะเอา70นะครับไปคูณ8นั่นเองนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ560นั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่ามันมาทุกวันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ถ้าตรงนี้ผิดพลาดหรือว่ามันเปลี่ยนอาทิตย์ไปแล้วของข้างในนี้มันเปลี่ยนนะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมซึ่งคร่าวๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมาแบบนี้ทุกอาทิตย์นะครับก็คือ8อาทิตย์นะครับก็จะได้แต้มทั้งหมดนะครับก็คือจะได้แต้มโทเค็นอันเนี้ยนะครับโทเค็นอันเนี้ยนะครับทั้งหมดนะครับอยู่ที่560นั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อมานะครับผมจะเป็นในทางด้านของภารกิจตรงนี้นะครับผมภารกิจตรงนี้นะฮะภารกิจตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีแบบรายวันนะครับผมแล้วก็ในแบบรายอาทิตย์นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจรายวันนั่นเองนะครับผมของ TOTY เนาะตรงนี้นะครับช่องแรกสีฟ้าๆนี้นะครับ เราจะได้จากตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราทำภารกิจผ่านทั้งหมดแล้วนะครับเราจะได้อยู่ที่20นะทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแล้วว่าเราผ่านแล้วเนี่ยนะครับทั้ง4อันนะครับเราจะได้จากตรงนี้อีก15นะครับผมก็ทั้งหมดจะรวมกันเป็น35นะครับทุกคนนะครับ35นะครับเราก็จะเอา35นะครับผมมา คูณ56นะครับผม56นะครับเราก็จะได้แต้มจากตรงนี้เนี่ยนะครับ56วันนะครับเราจะได้แต้มอยู่ที่ทั้งหมดนะครับ1,960 แต้มนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ รายวันตรงนี้นะครับได้ 1,960 นะ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาบวกกับตรงนี้อีกครับเป็นรายอาทิตย์นะครับผมใน 1 อาทิตย์นะครับผมเราจะได้จากตรงนี้เนี่ยนะครับ60 ชิ้นนะครับสำหรับโทเค็นนะครับตรงนี้ 60 ชิ้นนะครับเราก็จะเอา 60 นะครับผมไปคูณ 8 นะครับซึ่งนะครับ60 คูณ 8 เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 480 นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราเอา 2 ตรงนี้ 2 ช่องนี้มาบวกกันนะครับมันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 2,440 แต้มนั่นเองนะครับเอ้ยโทเค็นนะครับขอไปนะครับเราต้องแยกระหว่างโทเค็นกับแต้มก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับโทเค็นที่เราหามาได้ทั้งหมดแล้วก็แต้มนะ โอเคครับต่อมานะครับเราเข้ามากันที่ภารกิจกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นภารกิจหลักเนาะนะครับผมในหน้าภารกิจหลักตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะครับในช่องตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้อันเนี้ยนะครับโทเค็นนะครับ5นะครับแล้วก็ได้แต้มตรงนี้ด้วยนะครับผมอีก 5 นั่นเองนะครับซึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 5 ด่านนะที่เราจะได้นะครับมันจะต่างกันนิดนึงนะครับมันจะต่างกันนิดนึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบวกตรงนี้กันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้มาบวกอีกทีหลังนะครับผมตรงนี้นะครับได้5นะครับเป็นทั้งหมดตรงนี้ 15 แล้วนะครับ15 ตรงนี้ได้อีก 20 นะครับผมตรงนี้เราก็จะได้อยู่ที่ 35 นะครับผมตรงนี้ได้ 35 นะครับเดี๋ยวเราจะเอา 35 นะครับมาคูณ 56 นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้แต้มทั้งหมดที่เราหาได้นะครับแต่เราจะมาบวกกับโฆษณาอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับ35 นะครับ35คูณ56 นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะได้แต้มแล้วก็ นะครับเราจะได้โทเค็นนะครับแล้วก็แต้มนะครับอยู่ที่ 1,960 นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาบวกในโฆษณาอีกครับผมตรงนี้นะครับในโฆษณาเนี่ยก็จะได้ตรงนี้อีก3นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก3นะครับผมซึ่งนะครับโฆษณาเนี่ยนะครับจะดูได้ใน1วันเนี่ยนะครับ5ครั้งนั่นเองนะครับก็จะเอา3มาคูณกับ5นะครับผมนะทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น15นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเอา15เนี่ยนะครับผมมา คูณกับ 56 อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็จะได้ทั้งแต้มทั้งโทเค็นเนี่ยนะครับอยู่ที่ 800นะครับผม40 นั่นเองนะครับโอเคนะผมก็เดี๋ยวทำการแยกแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับจะได้ไม่งงเนาะโอเคต่อมานะครับผมมันก็จะมีให้เราเข้าไปหาแต้มได้อีกนะครับผมในจาก3ช่องทางนี้นั่นเองนะครับทุกคนมาดูในโหมดแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือโหมด Challenge นั่นเองนะครับในส่วนของโหมด Challenge อ๋อโอเคผมทำไปแล้วผมเลยไม่มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะครับผมเนาะในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมก็ทำไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพที่ผมคำนวณเอาไว้ให้ทุกคนดูแทนก็แล้วกันนะครับผมเนาะแล้วผมก็จะอธิบายตรงนี้นะครับว่า 1,340 โทเค็นเนี่ยนะครับได้มายังไงนะครับผมนั่นก็คือให้เพื่อนๆนะครับลองกดเครื่องคิดเลขตามนะครับผมก็คือเอา56นะครับมาคูณ24นะครับผมนะก็จะได้ 1,344 โทเค็นนะครับนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะได้จากตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราทำครบนะครับแล้วก็ทำผ่านในทุกๆ ครั้งนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจากตรงนี้นะครับอยู่ที่1,344 โทเค็นนั่นเองนะครับ โอเคครับผมต่อมาครับผมเป็นในส่วนของทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์ก็คือบอลโลกนั่นเองนะครับผม ในส่วนของบอลโลกเนี่ยนะครับผมก็กำลังทำอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูรางวัลมันก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะครับผมก็จะมีนี่เลยนะครับผมสำหรับคนที่เนี่ยนะครับเราอาจจะได้แต้มไม่เท่ากันก็ตรงนี้แหละนะครับผมเราเผื่อว่าบางคนนะครับเป็นมือใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นมือสมัครเล่นนะครับผมเห็นปะแต้มตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนั่นเองนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น13นะครับเป็น14นะครับแล้วก็เป็น10เป็น15นะครับ World Class ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเราชนะนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแพ้หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมมาคำนวณจากการที่เราชนะตรงนี้ก่อนนะครับผมนะในขั้นของ World Class เนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะไม่ทำก็ได้นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะกว่าที่อื่นเลยนะครับเพราะว่านะครับใน7วันเนี่ยนะครับมันจะต้องเล่นหลายแมตช์เลยนะกว่าจะได้แค่15แต้มเนี่ยนะครับแล้วแต่นะว่าใครจะเข้ามาทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาบวกกันด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อว่าบางคนเนี่ยขยันเนาะแล้วก็ทำนะครับแล้วในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอานะครับผม15นะครับผมมาคูณ56ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าใครที่ขยันทำนะครับผมนะหรือว่ามาเล่นจนชนะทุกครั้งเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อนๆก็จะหาได้นะครับผมนะใน56วันนี้นะครับจะได้อยู่ที่840นะครับโทเค็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบวกตรงนี้เข้าไปด้วยก็แล้วกันนะครับเผื่อว่ามีคนที่ขยันที่จะมาทำนะครับผมตรงนี้นะครับเราจะหาได้840นะครับผมทั้งหมดนะครับซึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าตัวเองจะได้จากตรงนี้เท่าไหร่นะครับผมก็ลองลดขั้นดูนะครับแล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยนะครับมาคูณกับ56นั่นเองนะครับผมนะครับก็เนี่ยนะครับเอา13มาคูณ56นะครับแล้วก็เอา12มาคูณ56นะครับเอา10มาคูณ56อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่า จะหาได้เท่าไหร่จากตรงนี้นั่นเองนะครับใน56วันนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับผมมันจะให้เราไปที่ภารกิจเนาะซึ่งภารกิจตรงภารกิจเนี่ยนะครับผมก็พาเพื่อนๆไปหามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รู้แล้วว่าเราได้จากตรงนั้นเท่าไหร่นะครับผมต่อมานะครับผมในส่วนของโทเค็นเนี่ยน่าจะหมดละนะครับแล้วก็เดี๋ยวโทเค็นทั้งหมดที่เราหาได้ในวันนี้เนี่ยนะครับมันจะเอามาใช้ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะครับนี่นะครับมันจะเอามาใช้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการบวกก่อนนะครับว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้ต่อนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวผมบวกแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพไว้ให้ด้วยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมมา ได้ผลบวกลบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งนะครับเราจะได้โทเค็นนะครับเอามากดตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 984 โทเค็นนะครับผมนะในการมาเปิดตรงนี้เอามาแลกตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้ต่อเลยนะครับผมอ่ะมาครับซึ่งตรงนี้นะครับผมอย่างที่เรารู้กันเลยเนาะว่านะครับถ้าหากว่าเรามีแต้มนะครับครบ40ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ40โทเค็นตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเปิดตรงนี้เนี่ยนะครับลุ้นนักเตะได้1ครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของในช่องนี้เนี่ยนะฮะจะใช้นักเตะอยู่ที่4คนนะครับในการมาเปิดตรงนี้หรือว่ามาแลกตรงนี้นะครับแล้วก็มาทำให้ตรงนี้เนี่ยนะครับนับเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะใช้นักเตะอยู่ที่4คนนะครับผมนักเตะ4คนนี้ที่จะมาแลกตรงนี้ได้นะครับก็คือนักเตะ98นะครับผมนะแล้วก็ OVR 100 นั่นเองนะครับอยู่ในเลทประมาณนี้นะครับถึงจะมาแลกตรงนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็มองว่ามันก็สามารถแลกได้เรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเงินหรือว่ามีอะไรเนี่ยนะครับก็ยังสามารถไปหาซื้อนักเตะเนี่ยนะครับผมใน OVR 98 แล้วก็ 100 เนี่ยนะครับมาแลกตรงนี้เนี่ยได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็นะครับมันก็จะทำให้ตรงนี้เพื่อนๆทันด้วยนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นว่าจะต้องรอโทเค็นก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าต้องมีเงินเนาะนะครับผมส่วนใครนะครับที่ คิดว่าไม่อยากจะใช้เงินเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เนี่ยนะครับที่จะต้องพาเพื่อนๆไปหาโทเค็นนั่นเองครับซึ่งโทเค็นที่ผมพาเพื่อนๆไปหามาเมื่อกี้นะครับก็คือทุกที่ที่ผมพอจะหาได้ในตอนนี้แล้วนะครับก็คือครบทุกที่แล้วล่ะนะครับผมนะ นะครับก็จะได้อยู่ที่นะครับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะ 7,000 นะครับผม984 นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็จะยังไม่เอามาบวกลบนะครับเผื่อว่าเราจะหาได้ไม่เท่ากันทุกคนนั่นเองนะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้นะครับอย่างโหมดบอลโลกเมื่อกี้เนาะทุกคนนะครับอาจจะแบบมีแพ้มีชนะหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บางทีนะครับเราก็อาจจะเล่นกันแบบคนละขั้นเนาะแบบมือใหม่หรือว่ามันมีหลายขั้นเนาะแล้วก็นะมันก็จะต่างกันแค่โทเค็นเดียวเท่านั้นเองนะครับเนาะก็นะอาจจะคลาดเคลื่อนกันตรงนั้นนะครับแต่ว่าบอกโดยรวมเลยนะครับว่านะครับโทเค็นเราที่หามาได้เนาะก็คือรวมๆแล้วอ่ะจะหามาจากตรงไหนก็ตามนะครับสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะต้องเอามาแลกตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพอหาครบ4คนนะครับเราก็จะมาแลกตรงนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับสุดท้ายเป้าหมายของเรานะครับก็คือมาลุ้นรับนะครับ UTOTY นะครับ OVR 109 นะครับบวก1คนนั่นเองเนาะตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าใน OVR ในนักเตะ OVR 109 บวกตรงนี้เนี่ยนะครับหรือว่าตรงนี้เนี่ย UTOTY ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 12 คนนะทุกคนนะครับในนี้เนี่ยจะมีอยู่ 12 คนนะถ้าเกิดว่าเราได้ครบ 50 แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาลุ้นนะครับใน 12 คนเนี้ยว่าจะออกเป็นใครนั่นเองนะครับผมเนาะก็ จากการคาดเดานะถ้าเกิดว่าไม่คาดเคลื่อนอะไรนะครับ12 คนที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับก็ จะมีนะอันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดตอนที่เก็บกันครบแล้วเนี่ยเหลือเวลาอีก19 วันเนี่ยนะครับถ้าไม่ออกตามที่ผมบอกเนี่ยนะครับว่ามีใครอยู่ในนี้บ้างนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะอ่ะก็จะมีนะครับเอ็มบัปเป้นะครับเบนเซม่านะครับผมแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะครับผมแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็เควินเดอบอยนะครับลูก้าโมดริชนะครับผมแล้วก็เตโอนังเดสนะครับแล้วก็ฟันไดนะครับมิลินเตาปะกองหลังของ เรอัลมาดริดอะนะครับผมนะแล้วก็ฮาคิมี่นะครับแล้วก็ทีโบกูตัวนะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะจะอยู่ในนี้นะครับ12 คนนะครับอยู่ในนี้นะฮะประมาณนั้นนะครับผมอยู่ในนี้เดี๋ยวเราอีก20 วันเดี๋ยวเรารู้กันนะครับว่าจะได้ใครนะทุกคนนะครับประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคครับในช่องต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ Prime Icon เนาะทุกคนนะครับ อ่ะในส่วนของ Prime Icon เนี่ยนะฮะก็ผมไม่มั่นใจนะว่าใครได้ตรงนี้บ้างนะครับนะ OVR 110 ตรงนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันใช้แต้มของเนี่ยแต้มไอคอน Prime ตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,600 ชิ้นเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับยังมีอยู่แค่ 30 เลยผมก็เลยมองว่าน่าจะหาค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าใครรู้ว่าเราได้สายไหนได้บ้างเนี่ยนะครับก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างใต้คลิปด้วยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะทุกคนนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าลืมพูดตรงไหนไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับโอเค ยังไงนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม